ค่านิยมของเราคือถ้าลูกค้าโตเราก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นไปพร้อมกับความเจริญเติบโตของลูกค้าด้วย หัวใจสำคัญของเราก็คือความเป็น partner บทบาทของเราที่มีต่อเกษตรกรอย่างแรกก็คือ หาทางทุกอย่างที่จะช่วยเขาได้ เปรียบเสมือนว่าเขาเป็นบริษัทของเราด้วยเช่นกัน เราอยากจะเป็นคนที่มาทำให้กับเขาด้วยความจริงใจจริง ๆ ความซื่อสัตย์จริง ๆ ว่าเขาจะได้รับวัตถุดิบในราคาที่ไม่สูงเกินไป เป็นคุณภาพที่เขาต้องการจริง ๆ ผมเภสัชกรสิทธิคุณลิมพานิชยกุลนะครับ เป็นผู้จัดการโรงงานของบริษัทราชบุรีไรซ์มิลล์ครับ ในการที่เรามาทำวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็เริ่มจากทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ เริ่มทำตัววัตถุดิบอาหารสัตว์ตั้งแต่ยังเป็นร้านขายวัตถุดิบเล็กๆ รับซื้อของเข้ามาแล้วเราก็นำมาขายในบริเวณจังหวัดราชบุรี นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ 30 ปีแล้ว ผมเนี่ยมาเป็นรุ่นต่อ เราก็เริ่มมาพัฒนาในเรื่องของการแปรรูป ในเรื่องของการหาสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ ที่มันมีความเป็นไปได้ เรามองหางานวิจัยของทางมหาลัยเนี่ยเพื่อที่จะต่อยอดสู่ตลาดจริง สำหรับตัววัตถุดิบ MSG by Product นะครับ อย่างแรกก็คือมันเป็นวัตถุดิบประเภทโปรตีนที่ในตลาดเนี่ยปกติแล้ววัตถุดิบโปรตีนเนี่ยก็จะมีกากถั่วใช่ไหมครับที่ยอดนิยม แล้วก็จะมีพวกเนื้อสัตว์ปนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมูปนวัวปนหรือปลาปน ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือวัตถุดิบโปรตีนเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ราคาสูง ถ้าสมมติว่าเราหาวัตถุดิบทดแทนที่ราคาต่ำกว่าได้ แน่นอนว่ามันก็จะดีต่อผู้เลี้ยงเอง และจะดีต่อเสถียรภาพในอนาคตในการเลี้ยงปศุสัตว์ในประเทศไทย เราก็เลยเล็งเห็นว่าถ้าสมมติว่ามันมีวัตถุดิบที่จัดการได้ง่าย เก็บได้นานแล้วไม่ค่อยที่จะมีปัญหา ก็เป็นสิ่งที่มันจะดีด้วยในอนาคต เมื่อเราได้ศึกษาลงไปลึกๆ ในงานวิจัยของวัตถุดิบ MSG by Product เนี่ยมันสามารถใช้ทดแทนวัตถุดิบที่ผมกล่าวไปข้างต้นได้ โดยที่ราคาต่ำกว่า และประสิทธิภาพการใช้งานในสัตว์เทียบเท่ากัน ในการควบคุมคุณภาพเนี่ยเราต้องควบคุมตั้งแต่ต้นทางเลยว่าวัตถุดิบ 1 ตัวเหมือนข้าว 1 จานอย่างเงี้ยครับข้าว 1 จานสามารถใช้ข้าวเกรดอะไรก็ได้ตั้งแต่เกรดที่มันแย่มากๆ ไปจนถึงข้าวหอมมะลิในเกรดส่งออกใช่ไหมครับเหมือนกันครับวัตถุดิบที่เรานำมาในการที่จะทำให้มันเกิด finish product ตัว Progress ของเราเนี่ยเราควบคุมคุณภาพตั้งแต่ความชื้น ค่าทราย ค่าของแป้ง ค่าของ density ค่าของโปรตีน สิ่งเหล่านี้เราตรวจวัดตั้งแต่รถเข้ามาเราก็จะมีแลบภายใน แล้วก็จะมีการส่งตรวจแลบข้างนอก เพื่อที่จะเทียบกันว่ามันมีมาตรฐานเสมอกันนะ ทั้งขบวนการในการรับวัตถุดิบเข้า หลังจากที่เราทำเป็น finish product ออกแล้ว ก่อนที่จะไปส่งลูกค้า เราก็จะสุ่มตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ สิ่งสำคัญที่เราคิดและผมก็เน้นย้ำกับพนักงานตลอดในการทำบริษัทเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่เฉพาะแค่ตัว MSG by Product หรือตัว Progress เท่านั้น มันคือการเป็น partner เรารู้สึกเหมือนว่าการทำงานของเราไม่ใช่เป็นคู่ค้าที่ส่งมอบสินค้าให้แก่เขา แต่เป็นเหมือนผู้ที่รับผิดชอบร่วมกัน ค่านิยมของเราคือ ถ้าลูกค้าโตเราก็ มียอดขายที่เพิ่มขึ้นไปพร้อมกับความเจริญเติบโตของลูกค้าด้วย สิ่งที่เรามองเห็นความสำคัญในการพัฒนา product ในการทำงานตลอดทุกวันทุกขั้นตอนก็คือเราเป็น partner กันกับผู้ที่จะรับสินค้าของเรา นั่นคือหัวใจในการทำงานของบริษัทเราในตอนนี้